ผัวนางจะฟ้อง แม่สิตางศุ์บัวทองโดดร่วมวงเมาส์คอนเฟิร์มสาวคนสนิทหนุ่มกะลามีสามีลูกจริงลั่นเบาๆผัวนางน่าจะฟ้องน้องเผยเคยรับงานรีวิวมาหาที่บ้านทั้งครอบครัว ยังคงอยู่กับข่าวดราม่าเรื่องราวความรักของหนุ่มกะลาหลังมีคนขุดเพิ่มว่าสาวคนสนิทของนักร้องดังที่เข้ามาพัวพันจนทำให้รักกับภรรยามีปัญหานั้นแท้จริงแล้วมีสามีและลูกอยู่แล้วด้วยจนหลายคนบอกว่าแบบนี้เหมือนเป็นน้อยชนน้อย หรือเปล่า ล่าสุด 23 มิถุนายน 2566 แม่สิตางศุ์บัวทองเน็ตไอดอลชื่อดังก็ขอร่วมโดดวงเมาส์กับข่าวนี้ด้วยโดยออกมาโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวว่าผัวนางจะฟ้องพี่หนุ่ม ฉันเคยรีวิวแบรนด์นี้ซึ่งเหมือนเป็นการคอนเฟิร์มข่าวที่มาว่าสาวคนสนิทของหนุ่มนั้นมีสามีและลูกอยู่แล้วนั่นเอง ขณะที่ชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์สอบถามข้อเท็จจริงกันสนั่นบางรายถึงขั้นแท็กหาทนายของฝั่งเมียหลวงเผื่อได้พยานเพิ่มทั้งสอบถามอีกว่า แล้วไหนว่านางกับผัวเพิ่งเลิกกันเมื่อปีที่แล้วละแม่ ไหนว่าเลิกกันไปได้ปีหนึ่งแล้วด้านแม่สิตางศุ์ ก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ตอบแทบทุกเมนต์ที่เข้ามาสอบถาม อาทิมีลูกด้วยเคยมาบ้านแม่เคยมาไลฟ์ที่บ้านแม่ลูกผัวแม่มาทั้งบ้านผัวฟ้องชายชู้จะหนักกว่าคือถ้าผัวเขาฟ้องชายชู้เคยมาที่บ้านหลักสี่ขัดตัวกับแม่หน้าบ้านมาทั้งครอบครัวโอยถ้าผัวฟ้องชายชู้หนักกว่าเยอะคือเป็นห่วงถ้าเขาฟ้องหลับเผอิญเคยจ้างแม่รีวิวเขาจ้างแม่รีวิวเลยเจอกันทั้งบ้าน และอื่นๆงานนี้เล่นเหล่าชาวเน็ตเมาส์กันมันยิ่งกว่าเดิมอีกด้านก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า save แม่สิตางศุ์เพราะกลัวเจ้าตัวจะโดนฟ้องไปอีกราย